ที่ ให้เอื้อเฟื้อให้ความ
สวัสดีครับ
ในการติดตั้งของ
<coughs> มงคลชีวิต
ก็
สามสิบแปด ประการ
ครับ
มงคลสิบสาม สงเคราะห์ภรรยาสามี
ครับสำหรับ
ถ้ารำลึก
กำลัง
นึกย้อนตอนหอมหวาน
ให้คนสมัย
ยุงห้ามไต่ไรห้ามตอมถนอมยิ่ง แม้ผิดพลาดอย่างไรไม่ติติง ได้แค่มองห่วงนิ่งๆอย่างจริงใจ วันเดือนปีผ่านพ้นจนแก่เฒ่า ใครกันเล่าที่เฝ้าดูอยู่เคียงใกล้ ทั้งสองเราที่เก่าแก่ แต่จริงใจ คอยดูแลและห่วงใยไม่ทิ้งกัน ธรรมดาคู่ครองเมื่อมอง คิด จะให้ถูก หรือผิดสุดแต่สรร หากคิดดีแต่อภัยไม่โกรธกัน ยิ่งงานวันก็ยิ่งรักยิ่งภักดีครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ เราเกิดมาเพราะกรรมลิขิต ส่วนเส้นทางชีวิตนั้นเราลิขิตเอง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน จงทำทุกฉากทุกตอน ด้วยหัวใจ นะครับ